สวัสดีทุกคนนะครับ ล่าสุดมี Hall of Hero ตัวละครที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆนะครับ ก็คือแอสมือนั่นเอง ก็ตอนนี้ก็ยังเหลือเวลาอยู่นิดหน่อยนะครับ ใครที่ยังไม่ได้เลือกก็แนะนำเลยนะครับ ปกติผมก็จะใช้อยู่แค่ตัวเดียวนี่แหละนะครับสำหรับแอสมืดแต่พอดีว่าอยากจะลองเล่นดูหลาย ๆ สถานการณ์แล้วบวกกับตัวมันเก่งมากๆเลยนะครับ ก็เลยไปปั้นมาเพิ่มอีก 2 ตัวนะครับยังไม่ได้ใส่ rune เพราะว่ากะจะโยกเลยนะครับโอเคเดี๋ยวขอหาบ้านเข้าก่อนจะได้เห็นภาพ ความจริงแล้วมันไปได้แทบจะทุกที่เลยครับ แล้วบวกกับมันเป็นตัว 4 ดาวด้วยนะ ไอฐานทัพที่เป็นฐานทัพ 4 ดาวเราก็สามารถเอาแอสมืดเข้าได้ 5 ดาวก็เข้าได้เนอะคือมันเก่งคือสามารถไปได้หลังไหนก็ได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมคิดอย่างนั้นนะตระกูลออราเคิลดูน่าสนใจนะครับ ดูสิเป็นบ้านที่ค่อนข้างแอบยากเนอะเปิดประเดิมด้วยทีมแรกกันก่อนละกันทีมนี้เป็นทีมที่ผมใช้มาค่อนข้างที่จะตลอดเวลา ประกอบไปด้วยซีรีส์มืดนะครับ หลักๆแล้วก็เป็นตัวชงนะซีรีส์มืดกับมาร์แลนด์มืดก็เน้น speed อย่างเดียวเลยกับค่าแม่นยำ2ค่า ส่วนตัวสุดท้ายที่เป็นตัว carry หลักของเรานะครับอิซาเบลอันนี้มีการอัปเกรดมาจากคลิปก่อนๆนะครับดีขึ้นพอตัวเลย ก็แน่นอนนะครับตัว damage ต้องการ Attack Cri Rate Cri Dam ตัวนี้ดีหน่อยตรงที่ skill 2มันเพิ่มอัตรา cri ให้เรานะครับ กดปุ๊บจะได้ buff cri นะ เพราะงั้นเราทำ cri rate แค่ 70% ก็ได้นะครับ จะชัวร์ 100%เหมือนกัน ยังไงเราก็กด skill 2 อยู่ตลอดอยู่แล้วนะครับ กดแล้วมัน EX เด้งขึ้นมากด 3 ต่อได้เลยนั่นเองนะ ลองไปดูกันนะฮะ เนี่ย โอ้โหด้วยความที่ lead ของซีรีส์มืดเนี่ย มัน เยอะมากอะ่ะ ก็เลยค่อนข้างที่จะเร็วกว่าเขาค่อนข้างตลอดเวลานะฮะ โอ้โหแต่เสียดายตรงที่ เขาอันนี้เรามาได้นะครับ โต้กลับเรามา แย่เลยออน้ำน่าจะเป็นตัวที่ บะหนากว่าออลมเนาะออลมสกิดครั้งเดียวน่าจะตายแล้วเพราะงั้นตีออน้ำไปแล้วกันเนาะแล้วก็สกิดออลมไปก็จะเหลือตัวเดียวครับ ถึงเขามีวิวเนี่ย ไม่น่าเป็นปัญหาอะไรเท่าไหร่แต่ skill 2มัน buff 2 turn เลยนะฮะต้องดูกันโอ้ damage ค่อนข้างแรงเนาะ ก่อนหน้านี้อาจจะไม่แรงเท่านี้ทำ rune ไม่ค่อยดีนะครับ ตอนนี้เหมือนจะดีขึ้นนะครับ ได้ cri dam เพิ่มมาแบบ10กว่าหน่วยเนอะ ส่วนตัว ID ผมเองนะฮะ โอเค จบไป ก็ดูแบบชิวๆเลยนะ โอ้โหคิเมล่ามืดนะฮะ แล้วก็บอลน้ำก็คือจะเป็นทีมแข่ง speed นะลองดูกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นแอสตัวที่ 2 ตัวนี้ skill ไม่เต็มนะฮะ ลองมาเล่นกันดูนะ คือปั้นหลายตัวมันก็ต้องใช้เยอะนะแอสเนี่ยหมดคลังแล้วนะครับทุกสีเลย <laughs> พอดีเลยเรามาลองดูระบบใหม่นะครับ อัปเดตใหม่ที่เพิ่งมีเข้ามานะฮะ กดเข้าไปเลย แล้วเราก็ เลือกแอสมือตัวแรกไปนะครับ แล้วก็กดโอเคมา นี่ฮะ เราก็ติ๊กไปเลยนะครับ โหลดพร้อม artifact มาได้เลยนะครับ โยกทุกอย่างนะครับ เหมือนเป็นตัวละครตัวเดียวกันนะครับ โอ้โห ง่ายมากเลยอ่ะ อย่างชอบ โอเคส่วนตัวที่2ตัวที่3นะฮะก็จะมีบอลแสงนะแล้วก็วูฟแสงครับเป็นทีม speed แข่งเขาเนอะบอลแสงนะฮะก็ใส่ rune stun แล้วก็ทำ speed ให้ได้สูงๆเนอะมีแม่นยำด้วยนะครับจะได้แบบติดเกาะแตกติดลบ buff อะไรอย่างงี้เนอะแล้วก็วูฟแสงแน่นอนนะ speed ต้นค่อนข้างสูงเพราะงั้นเนี่ยเราน่าจะเร็วกว่าเขานะครับโอเคไปลองดูกันนะฮะ เปิดมาได้ออกก่อนนะฮะแล้วก็กด skill ไปได้เลยแล้วก็เอาบอลแสงครับกด skill นะฮะ ปรับโอ้โหติดค่าตัวเดียวนะครับเริ่มจะชิบหายแล้วนะฮะ <laughs> แต่ไม่เป็นไรฮะอย่างน้อยเอาคีเมล่ามืดเก็บไปได้ก่อนปุ๊บ เราก็ตัวต่อไปคิดว่าคงควรจะต้องเป็นอนะไม่น่าตายครับเพราะเกาะไม่แตกนะครับอาจจะลื่นได้นะฮะต้องรอดูกันแต่ถ้าเกิดว่าเอาอลมตายได้ในจังหวะนี้ก็อาจจะสบายโอเค นึกว่าจะลื่นแล้วนะฮะเพราะว่าเรากดแตกติดแค่ตัวเดียวแต่โอเคครับได้อยู่นะฮะ แล้วก็กด skill ไปนะ โอ้โห ดูจะไม่ค่อยลุ้นสักเท่าไหร่เลยนะครับค่อนข้างกินนิ่มนะฮะเบื่ออารมณ์แล้วไปดูบ้านอื่นกันบ้างดีกว่าอันนี้จะเป็นบ้าน4ดาวนะครับก็ยากเหมือนกันเนาะเพราะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเน้นตัวคล้ายๆกันนะครับทีมที่เรากะจะเข้ากันนะครับโอ้โหทีมก็ค่อนข้างมหา meta เลยเนาะสไนไฟพินลมวูบน้ำนะครับลองดูว่าแอสมืดจะเข้าได้ไหมนะ win rate อันนี้ 3/6 นะครับส่วนบ้านนี้ 6/6 นี่ win rate สูงกว่าแล้วเราลองเข้าบ้านที่มัน win rate สูงๆนะฮะนี่ challenge ตัวเองเหรอเปล่าอยากลื่น <laughs> โอเคแอสมืดนะครับกดเข้าไปเลยแล้วเราก็ใช้หลักการเดิมก็คือการกดโยก rune มานะฮะปุ๊บ ก็โยกทั้ง rune ทั้ง artifact มาเลยนะฮะ จัดไปเรียบร้อยนะฮะแอสมืดตัวที่3ทีมที่เราจะใช้กันนะฮะจะเป็นแอสมืดนะครับแล้วก็เอสเปรสโซ่แสง ก็เดี๋ยวจะมีมาใน Hall of Hero หลังๆเช่นกันนะครับก็เป็นตัวที่เก่งมากๆเลยต่อไปจะเป็นโลโบลม rune จะคล้ายๆกับทีมก่อนๆนะสำหรับเอสเปรสโซ่แสงเนี่ยเราก็เน้น speed กับแม่นยำ2ค่าที่เราจะดูเพราะว่าเป็นตัวชงนั่นเองนะครับส่วนที่เหลือก็ทำได้ตามที่คุณต้องการเลยโลโบลมอันนี้ก็เร็วๆไปเลยนะครับเปิดก่อนไปกด skill นะครับทีมนี้ที่น่าสนใจนะฮะก็คือเอสเปรสโซ่แสงเนี่ยสามารถรี skill ได้เพราะงั้นถ้าเกิดเรารี skill พินติดเนี่ยเราสามารถไปจิ้มคาคาโน่ได้เลยถ้าเกิดสมมติตอนแรกมันติดหมดทุกอย่างอะนะ <laughs> มันมีโอกาสไม่ติดด้วยก็ต้องไปทำใจนะครับไม่ใช่สิต้องไปลุ้นกันหนูมาถึงทำใจแล้วเป็นลางร้ายแล้วเนี่ย เดี๋ยวมาถึงเริ่มมาลบไม่ติดก็คือแบบ GG นะฮะโอเคติดหมดก็ถือว่าค่อนข้างโอเค skill ที่จะกดนะครับต้องอ่านดีๆนะเพราะว่า เล่นหลายตัวอาจจะมึนได้อันนี้ skill 3ครับโจมตีศัตรูทุกตัวนะฮะลดพลังป้องกันแล้วก็เพิ่ม cooldown จัดไปฮะกดไปเลย ปรับ เพิ่ม cooldown ติดนะฮะเพราะงั้นเราสามารถไปจิ้มคาวคาโน่ได้ถ้าเกิดโลภนะครับสามารถเก็บวูฟก่อนได้แต่กลัวว่ามันจะไม่ตายนี่สิผมว่าเราโลภหน่อยดีกว่าเพราะว่าโลโบลมเรามันเร็วอ่ะถ้าเกิดเอาวูฟตายได้ก็จะดีมากเลยนะครับ ปรับโอเคตายนะฮะแล้วก็ไปเก็บสไนต่อโอ้โหยทำไมมันกินนิ่มอย่างนี้อ่ะ <laughs> สุดยอดไปเลยนะฮะ แล้วก็ปรับ เรียบร้อยนะฮะสำหรับ assassin ธาตุมืดของเราเอาจริงเราปั้นกันได้อีกเลยนะฮะอย่าง Hall of Hero เนี่ยเราได้5ตัวใช่ไหมก็ปั้นแม่งไปเลยนะฮะ5ตัว <laughs> ถ้ามันจะ easy ขนาดนี้มันทำได้อะเนอะ โอเคแต่ว่าคลิปนี้เราปั้นกันมาแค่3ตัวนะฮะเดี๋ยวที่เหลือเราตีด้วยทีมอื่นๆที่เรามีกันสำหรับบ้านหลังแรกเนี่ยเห็นแล้วมันน่าใช้ไอ้นี่จังเลยนะแต่ไม่รู้ว่าเขาอาจจะ trap ทีมนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันดูน่าเข้ามากๆเลยแต่ไม่เป็นไรครับถึงจะ trap เราก็อยากที่จะเข้านะครับ อยากโดนยนโฉมตัวละครที่เราควรจะฆ่าก็คงจะเป็นจักรไฟนะฮะโอเคจัดจักรไฟไปเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ตามด้วยจักรมืด ปุ๊บปุ๊บโอเคตายนะฮะแล้วก็เหลือพิษไฟตัวสุดท้าย โอ้โห กินนิ่มอีกแล้วคลิปนี้เราจะกินนิ่มทั้งหมดเลยเหรอฮะมันจะเป็นไปได้เหรอโอ้ย ก็เปิดมาก็ใช้แอสมืด3ตัวแล้วอ่ะที่เหลือเนี่ย ทำแบบตั้งใจตั้งใจหน่อยนะฮะก็น่าจะเก็บ win ทุกหลังได้นะฮะถ้าเกิดเป็นคนอื่นเขาน่าจะทำได้กันชิวๆนะฮะแต่เผอิญว่านี่มันเป็นผมยังไงล่ะมันอาจจะไม่น่าได้ทีมนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตภูมิใจนำเสนออีกสักทีมนะครับอันนี้เป็นทีมที่นานหน่อย rune หายฮะเดี๋ยวขออนุญาตใส่ rune ก่อน โอเคก็หลักๆแล้วเราเอากากอยลมมาแทงสไนไฟนะครับแล้วก็ค่อยๆเล่นไปด้วย rune ไอ Destroy ตรงนี้นะครับ ปึ๊บ โอ้โหมาถึงก็ สุดๆกันไปเลยแน่ เรากด skill นี้ heal ขึ้นมาก็ได้อ้าว extra turn ฮะ extra turn ก็กดไปเลยนะฮะกด skill ไปเลยก็ได้ครับแต่แอบกลัวๆอยู่นะกด skill ไปหมดแล้ว มันอาจจะชิบหายก็เป็นได้นะครับนี่กด skill ไปเลยละกันนะ ทำไมผมกดทุก skill เลยวะเนี่ย กลัวว่าจังหวะมันจะไม่ดีจังแต่อย่าเกิดขึ้นเลยนะฮะ ปึ๊บ โอเคถ้าเอียขึ้นมาก็จะ ค่อยหายห่วงหน่อยนะฮะ แล้วกด skill จะได้ใช้จังหวะ skill ตอนไหนกันนะอยากรู้จังไม่เป็นไรฮะ ไม่ต้องรีบเล่นมากนะฮะ วูฟโอ้ย คือเราสามารถเอากากอยเนี่ยกด skill เพื่อ provoke เขาได้นะฮะแล้ว skill หนึ่งเนี่ยก็ลุ้น stun ได้แต่มันก็ไม่ค่อยจะติดหรอกนะฮะ <laughs> Oh no จังหวะที่อยากให้ติดแต่ไม่ค่อยติดนะฮะ ไม่โอเคติดดีแล้ว ปึ๊บแล้วก็ค่อยๆนวดไปเรื่อยๆนั่นแหละนะครับกดตามจังหวะเกมนะครับก็จะนานๆหน่อยนะแต่ถ้าจังหวะเกมมาแบบนี้โอ้โห extra turn extra โอ้โหถ้าเมื่อกี้วูบแสงนะฮะเอ้ยไม่สิวูบน้ำ extra turn ขึ้นมา สไนน้ำเอ้ยสไนไฟมันจะตายไปเลย เป็นทีมที่ไม่ค่อยได้ใช้บ่อยเท่าไหร่เพราะว่าไอทีมกันบ้านทีมนี้ก็ไม่ค่อยจะ popular แล้วเนาะ นะครับ <laughs> เอ้ยโอ้โหเนี่ยแล้วการเล่นทีมแบบนี้มันจะรำคาญอีกฝั่ง extra turn มากๆนะเพราะว่า speed เรามันพอๆกับอีกฝั่งนะ เรากับเขาอาจจะได้ออกพอๆกันแต่เผอิญว่าเขาจะ EX ดีกว่าเขาก็เลยจะได้ turn เยอะกว่านะครับสำหรับทีมนี้ <laughs> สำหรับคนที่อดทนได้ก็ พอจะเล่นได้นะฮะแต่ถ้าใครที่ชอบหัวร้อนเนี่ยอาจจะไม่แนะนำนะฮะคุณอาจจะ <laughs> หัวร้อนทุกวันมันคงเล่นเกมไม่สนุกนะฮะเจอ EX ตลอดเวลา โอ้โห โอเค แล้วเราก็เอาจริงเนี่ยถ้าเกิดเราเอาสไนไฟตายได้นะฮะเราสามารถกด auto แล้วก็ปล่อยตีวูบน้ำได้เลยนะฮะ มันก็จะไปได้เรื่อยๆโอเคเมื่อกี้ก็จังหวะดีนะ กดแบบเกาะแตกแล้วเราก็ EX การที่อีกฝั่งเกาะแตกนะครับไม่ว่าจะฝั่งไหนก็ตามแล้วเขา EX ซ้ำเนี่ยมันคือ ความสุดหาหรือโหดนะฮะ จะเป็นสวรรค์ของ คนทำนะฮะแต่มันคือนรกของคนโดนแหละ โดยเฉพาะ RTA นะฮะถ้าโดนเนี่ยชิบหายแน่นอน สำหรับพินลมก็อาจจะตีนานหน่อยแต่ว่าใช้ rune Destroy ในการฆ่ามันนะฮะนั่นไง rune Destroy ก็ค่อยๆลดลงเรื่อยๆสำคัญนะฮะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใส่ rune Destroy เนี่ยอาจจะแบบEternity นะครับ คือ <laughs> ตลอดเวลา forever นะฮะไม่มีทางเอามาลง เพราะงั้น rune Destroy ค่อนข้างสำคัญเนี่ยยิ่งโดน EX EX อะไรอย่างงี้ก็อาจจะ ผ่านนานขึ้นนะ อ่ะโอ้ยสุดจัดจริงๆแม่ แต่เมื่อกี้แอบว่าพินมันเร็วกว่าด้วยนะมีการ skill มัน น็อกรอบเราด้วยนะฮะจังหวะหนึ่งนะ โอเค ก็ผ่านไปได้นะครับในส่วนของทีมแข่ง speed นะฮะเรามีพัดน้ำอยู่ฮะแต่ว่าวูฟแสงมีแค่ตัวเดียวอ่ะอาจจะใช้ฮาปี้แสงแทนได้แต่ส่วนตัวทีมนี้ผมว่าวูฟแสงน่าจะดีกว่านะมันได้ buff speed ช่วยทีมเรื่อยๆฮะคือมันไม่ได้เก็บทีเดียวอ่ะไอทีมที่มันต้องวน turn พอสมควรนะถ้าเกิดเราใส่วูฟแสงจะดีกว่านะฮะโอเคเราโยก rune วูฟแสงมาดีกว่านะเพราะว่าวูฟแสงเราใช้ไปละและนี้ไม่เอา artifact มาละกันนะฮะก็ใส่ที่มันมีไปนั่นแหละนะแล้วกดโยกมาเลยไม่รู้สิผมก็ใช้ทีมนี้ไม่ค่อยชำนาญสักเท่าไหร่นะครับอีกฝั่งไม่ค่อยเร็วนะครับแสดงว่าเขาใส่ extra turn กัน3ตัวแน่ๆเลยพยายามเก็บมันให้ได้ก่อนอีกฝั่งเข้า turn นะครับไม่งั้นจะชิบหายแน่นอนตัวละครที่น่ากลัวอาจจะต้องเป็นสไนไฟแหละเนอะ โอ้โหแต่ว่าไม่ติด ทำไมไม่ค่อยติดนะแย่จังสไนไฟไม่ใช่ตัวที่ทำ resistance เลยนะฮะ มันแบบว่า <laughs> ไม่ติดมา2คลิปแล้วนะ ที่ผมลื่นบ่อยๆอาจจะเป็นเพราะมันไม่ติดนี่แหละนะฮะถ้าเกิดติดซะมันก็ตายไปเลยนะฮะ แต่มันไม่ติดนะ กด skill 1ไปละกันปุ๊บโอเคดีที่อีกฝั่งมันไม่ค่อย extra turn มั้ง การปล่อยให้มันหลุดมาได้แบบนี้แล้วเขาแบบเข้า turn EX รัวๆเราแพ้แน่นอนนะฮะเมื่อกี้ แต่โชคดีที่มันไม่เกิดขึ้นนะครับก็สบายเราเอ้ยอย่าไปทักเดี๋ยวมันติดนะฮะ โอเคเรา ตีบุ๊บแสงต่อก็ได้เนาะปุ๊บ รี cooldown ตัวนี้แล้วกันโอเคติดก็ดีเลยนะครับ เอาตัวไหนก่อนดี เอาวูบแสงแล้วกัน โอ้โหไม่ตายนึกว่ามันจะตายแล้วเนี่ย วูบแสง skill 2ก็แรงสามารถใช้ไปได้นะฮะ พินเพิ่งโดนรีไป ยังไม่มาแน่นอนเอาให้มันตายโอ้โห buff มาแล้วนะฮะไอตอนแรกนึกว่ายังไม่มา <laughs> ทำไมถึงมาเร็วจังเลยอ่ะ ผมไม่ค่อยกด skill 3ฮาปี้เลยฮะเพราะผมอยากได้ก่อแตกอ่ะนะก็เลยทำแบบนี้นะฮะ โอเค จากนั้นก็เก็บ พินแต่ยังไม่ต้องกดนะหรือว่ากดดีเพราะว่าฮาปี้แสงเราจะได้กด skill 2ได้นะครับ ฮาปี้แสงมันก็แรงเหมือนกันไม่ต้องไปพึ่งพัดก็ได้ หรอเหมือนจะแรงไม่พอนะฮะ <laughs> โอเค แล้วก็กด skill ฆ่าพินมันไปเนาะเฮ้ยกด skill บ้างเดี๋ยวเขาน้อยใจนะครับไม่ยอมกด skill สักที โอเค ก็จะเหลือพินเป็นตัวสุดท้ายฆ่ามัน อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่ก็ชนะมาได้นะครับสำหรับทีมพัดน้ำของเรา โอเคตัวละครต่อไปความจริงบ้านหลังนี้เอาจริงทุกหลังที่เราเข้ามาในใช้แอสมืดได้หมดเลยนะฮะแต่แค่ว่ามันมีจำกัดนะ5ตัว10ตัวนะมันก็ใช้ได้เลยนะฮะแต่ก็จะน่าเบื่อเกินไปนะบางทีเราก็ใช้ทีมอื่นบ้างก็ได้อย่างทีมนี้อยากเล่นทีมระเบิดจังเพราะว่ามันจะมีพินไฟนะครับอยากเล่นกับไฟ <laughs> แต่มันจะได้หรือเปล่านะเกิดครั้งเดียวตายครั้งเดียวนะฮะมันต้องลองกันสักหน่อยนะทีมนี้นะฮะที่คลิปที่แล้วเราลื่นไปรอบนี้ขออนุญาตมาแก้มือนะฮะสลัดไฟสลัดมืดบอลลมทั้ง3ตัวเป็นตัวที่ได้รับบัฟมาทั้งหมดเลยนะฮะก็ลองไปเล่นกันดูนะฮะ ปึ๊บ มาถึงก็ กด skill เลยแต่ว่าเราเร็วกว่าเขาทั้งทีมเลยเนี่ยจะกดดีไหมเนี่ยกด skill 1นะ ปึ๊บแล้วก็บอลกด skill ปึ๊บ แล้วก็เด้ง turn ขึ้นมาแล้วก็ลุ้นสลัดไฟให้มันติดดีๆนะฮะ โอเคติดค่อนข้างโอเคโอเค ก็น่าจะ ชิวๆหรือเปล่าอ่ะสลัดมืดจัดไปโอ้โหคุณดู อะไรกันครับหน้า งานดีจริงๆ ถ้าจะให้ระเบิดเนี่ยก็ต้องระเบิดพินไหมพินมันจะได้เข้า turn ต่อแล้วมันก็จะระเบิดอยู่ดีความจริงไม่ควรไประเบิดมันเลยนะควรจะระเบิดตัวที่ตายแน่นอนเผื่อพินมันไม่ติด stun หรือว่า extra turn ขึ้นมานะครับจะได้มีตัวหนึ่งที่ตายก็เอาตัวที่การันตีตายไปเลยนะครับวากาบอนเรียบร้อย extra turn ขึ้นมาฮะตัวที่คนที่ extra turn ก็คือฝั่งเรานะฮะไม่ใช่ฝั่งเขาโอ้โห เนี่ยถ้าเกิดมันได้นะฮะ มันก็จะเป็นแบบนี้ สุดยอดไปเลยอ่ะกด skill ไปนะฮะโอ้ย skill มารัวๆเลยนะฮะ สุดยอดอ่ะกดตีไปปรับเรียบร้อยนะฮะเอ้ยระเบิดกี่ลูกวะน่าไอ้โซโคบะ ท้า <laughs> อะไรวะน่า เท่าไหร่ damage 73,000เอ้ยแล้วโคตรเยอะเลยมันดูเบาๆนะไม่มีดาบไม่มี buff ดาบหรือเปล่า แต่เหมือนเห็นคนคอมเมนต์มานะครับว่า สลัดมันระเบิดไม่ค่อยแรงเท่าที่ต้องการอาจจะจริงก็ได้นะโอ้เมื่อกี้หลายลูกมากเลยเหมือนจะมีเพื่อนๆมาช่วยตีนะครับเราก็ต้องตีหลังที่เพื่อนๆตีกันอยู่นะฮะบ้านนี้นะฮะอยากเล่นอยากลองของนะฮะคือทีมเราเนี่ยค่อนข้างแพ้ทางนะฮะถ้าเกิดเขาติดดีเนี่ย แต่เขาไม่มีลบ buff นะเนี่ย จะมีอีฟินิกไฟลบ buff ถ้าเกิดเขาไม่มีลบ buff อ่ะมันค่อนข้างชนะชัวร์ปะเนี่ยลองเข้าดูครับเพราะว่าเรามีวิวอยู่ครับ turn แรกถ้าเกิดเขาเร็วกว่าเขาทำอะไรเราไม่ได้แต่เราเร็วกว่าฮะอ๋อเฉพาะตรงนี้ตัวเดียวเพราะอันนี้ทำ rune มากันบ้านนะครับ ปุ๊บก็จะติดไปนะฮะไม่เป็นไรเราได้ turn กด skill นะฮะจะมีฟินิกไฟที่อาจจะน่ารำคาญหน่อย แต่ก็ไม่น่าเหลือบากกว่าแรงนะฮะกด skill ไปเลยปึ๊บโอเคสองตัวนั้นก็จะตายไปเลยนะฮะ อู้ติด crit ด้วยฮะ ปึ๊บตายไปเลยนะฮะปึ๊บ ก็จะเหลือฟินิกไฟนะครับตัวเจ้าปัญหา ตายไปซะปับ ไม่ stun มันเรียบร้อยนะฮะแล้วก็ จัดไปนะครับก็กด auto ไปเลย เรียบร้อยส่วนตัวผมก็ยังชื่นชอบทีมนี้มากกว่าอยู่ดีนะมันจะมีทีมที่ใช้วูสะ กับแฟรี่คิงธาตุลมมาเนาะที่เล่นกับลมน้ำแต่ก็ยังชอบทีมนี้มากกว่าตรงที่มันแบบพิษไวดีนะฮะทีมนี้ค่อนข้างแปลกตาตัวนี้เหมือนว่าจะได้รับ buff มาใช่ไหมฮะจำไม่ได้จะเป็น patch ก่อนเนาะถ้าไม่คิดอะไรมากเราก็ใช้โซเนียจิมละกันนะครับแต่ก็ต้องมาลุ้นว่าจะเร็วกว่าเขาไหมอาจจะไม่เร็วกว่าหรือเปล่า เฮ้ยถ้าเกิดช้ากว่าเขานี่จบเลยนะฮะเฮ้ยมันต้องลื่นบ้างสิใช่ไหม ช้ากว่าก็แค่ลื่นนะฮะ ปุ๊บโอเคเอายังไว้ก็อยู่โอเคก็กินนิ่มนะแล้วก็จิ้มไปเลยครับใบสันพับเรียบร้อยนะฮะแล้วก็โอ้อยากเก็บออ่ะเฮ้ยผมว่าแต่มันไม่เข้าอ่ะต้องพีทแหละนะฮะเดี๋ยวค่อยดูนะฮะออราเคิล EX รัวๆแล้วแพ้ได้นะฮะเนี่ยเราดูกันปุ๊บ ปั๊ม โอเคโอ้โหสไนน้ำตายพอดีเลยอ่ะแย่จัง ไม่ติด EX ดีมาก โอ้ยแพ้ได้นะทำเล่นนะฮะติดไหมไม่ติดนะฮะโอเคดีที่อมันไม่เอกเทิร์นเฮ้ยเอกเทิร์นดีแพ้แล้วเนี่ยทำเล่นนะ อย่าดูถูกนะฮะออราเคิลลมเนี่ย โอเคบาร์สุดท้ายมีคนตีอยู่แล้วนะครับโอ้เป็นทีม bruiser แบบถึกๆเลยนะครับ ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบทีมแบบนี้เลยฮะแต่มันน่าจะชนะชัวร์ร้อยนะแต่จะนานหน่อยนะครับ โอเคเราไปหาบ้านหลังอื่นเล่นกันนะครับก็จะเป็น3ตัวสุดท้ายแล้วมีเพื่อนตีหลังนี้อยู่ครับเพราะงั้นเราควรจะตีหลังนี้นะฮะ แต่เข้าหลังไหนดีนะเขาดูแบบว่า aggressive กันทุกคนเลยนะฮะส่วนตัวผมอยากเข้าหลังที่สามารถใช้พัดลมได้ว่ะเนี่ยคินคิคาคิเนี่ยเราเอาพัดลมไปแทงได้ไหมฮะตัวละครธาตุน้ำอีฟิตน้ำเหรอไม่ เอ้ยพัดลมอีฟิตน้ำไม่ดูแปลกๆนะฮะ <laughs> อีฟิตน้ำดูไม่ค่อยเข้ายังไงก็ไม่รู้นะเฮ้ยแพนด้าน้ำนี่ combo กับพัดลมฮะเรื่อยๆมาเรียงๆแล้วไมค์ก็จิ้มจิ้มจิ้มไปแพนด้าก็จัดเอ้ยทีมนี้ค่อนข้างโอเคมากๆเลยว่ะแต่ lead เหมือนกันเนาะ33นะฮะใช้ lead พัดละกันนะฮะโอเคไปลองดูกันแต่ว่าก็ต้องรอดจาก turn แรกให้ได้ก่อนนะฮะโอเครอดมาได้ละ ตัวละครที่ควรจะ stun มันนะฮะอาจจะเป็นสลัดน้ำหรอหรือว่าคาคิตัวไหนก็ได้นะฮะเก็บให้ได้สักตัวถือว่างดงามนะครับ ไม่โอ้ติด2ตัวนะฮะ extra turn ด้วยโอ้โหไม้จะตาย น่ากลัวจัดโอเค buff ดาบขึ้นมาปั๊บ ปึ๊บโอ้โห buff ปีกคุณดูดิเชี่ยโกงมากเอาคาคิตายได้นะฮะอย่าไปดูถูกมันนะเดี๋ยว EX ขึ้นมาแล้วเก็บเราหมดทีมเนี่ยจะลำบากเฮ้ย แพนด้าน้ำเลือดไม่ลดเลยคุณอะไรวะเนี่ย เหมือน skill มัน buff มาเนาะแต่เลือดไม่ลดเลยนี่คือเวอร์มากนะเอ้าแล้วถ้าเลือดลดเลือดไม่ลดอย่างนี้เราจะเอาพัดลมมาทำไมเนี่ย <laughs> ผมนึกว่าแพนด้าน้ำมันจะเลือดลดแล้วก็เอาพัดลม combo นะฮะมันไม่เกิดขึ้นว่ะอ่ะกด skill 1ไปนะฮะ แพนด้า stun เขาไหมปั๊บปั๊บปั๊บโอเค โอ้ยไม้จะตายนะฮะ เด้งเกต ไม้มาแล้วกันนะครับ เอาจริงไม่รู้เอาตัวไหนก่อนแต่เอาตัวที่เลือดน้อยไปก่อนแล้วกันนะปึ๊บ ปึ๊บเกาะแตกติดหนึ่งตัวสมกับเป็นสลัดน้ำนะฮะ <laughs> <laughs> ตรูใช้เองก็อย่างนี้นี่แหละนะเขาเรียกว่า fair game แบบเนี้ย นี่คือสลัดน้ำนะฮะ ต้องทำใจนะครับคนใช้สลัดน้ำเรียบร้อยนะฮะผ่านไปได้ โอเคตีหมดแล้วอุ้ยเครื่องหมายคืออ๋อเราโยก rune นะครับแล้วตัวเนี้ยมันกันบ้านอยู่เพราะงั้นหลังจากสู้เสร็จเราควรจะโยกกลับทันทีนะฮะไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนกิวด่าเอาได้นะครับโอเคเอากลับก่อนนะฮะอ่ะทำไมยังเหลืออีกอ่ะ อ๋อ artifact ด้วยเมื่อกี้ลืมติ๊กเหรอมันสามารถติ๊กแบบว่าโหลดมาแค่ artifact ได้ไหมไม่ได้นะ เพราะว่าอันเนี้ยมันคือโหลดมาครับคือถ้าเกิดกดไปเนี่ยก็คือมันจะถอด rune เราออกแน่ๆเลยนะฮะไม่ได้เพราะงั้นเราก็ต้อง ไปใช้ระบบเดิมนะครับไปกดตัวที่3นะฮะแล้วก็โยก flag มาตัวแรกนะครับ นะต้องทำแบบนี้เนาะแล้วก็ อันนี้วูบแสงก็โยกหาปีแสงกลับมาไวดีนะฮะสุดยอดไปเลยอ่ะดูดิแป๊บเดียวโยกไปโยกกลับก็ในส่วนของแอดมืดนะฮะมันจัดทีมได้ง่ายมากๆเลยด้วยความที่ตัวมันเป็นตัว damage แล้ว skill 2 มี buff ดาบ buff อัตรา cri คืออย่างเวอร์ปกติอะตัว damage มันจะลำบากในการจัดทีมหน่อยเราต้องมีตัว buff ดาบให้มันตัวก่อแตกให้มันแต่ตัวเนี้ยเราไม่จำเป็นต้องใส่ตัว buff ดาบให้มันอะ ก็เลยง่ายมากแล้ว damage ก็ออกมาดีด้วยวน turn ได้ skill extra turn โอ้โห ตัวแบบ perfect ถ้าไม่มีแนะนำให้หยิบมาเลยนะครับถ้าเกิดคุณจะเล่นเกม Summoners War เป็นระยะเวลานานนะครับดีกว่าทุกตัวใน Hall of Hero ตรงนั้นแน่นอนถ้าจะเล่นทีม speed ตัวเร่งก็ใส่บอลแสงไปซะนะแล้วก็ใส่ตัวเร่งเป็นวูบแสงก็ได้เป็นสลัดมืดก็ได้เป็นบอลน้ำหรือว่าบอลไฟก็ได้เพิ่งมีการปรับ skill มานะฮะ skill 2 EX ดูน่าสนใจเหมือนกันนะแล้วก็ถ้าใครมีซีรีส์นะฮะก็ค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า lead มันได้เพิ่มมาค่อนข้างเยอะนะครับ 19% กับ 28แล้วก็ skill ซีรีส์อ่ะพอผมเล่นมาสักพักแล้วรู้สึกว่าโกงโกงว่ะมีทั้งลบ buff ทั้ง slow โกงจริงโกงจริงเสียดาย skill 2ที่มันไม่ค่อยดีแต่ว่าโอ้โห skill 3แม่งเวอร์มากแต่ถ้าไม่มีก็ใช้ตัวลบ buff ตัวอื่นโลโบลงโลโบลมอะไรก็ว่ากันไปแอสมืดนะมันเป็น lead อยู่แล้วนะ lead speed เพราะงั้นก็ไม่จำเป็นจะต้องใส่ตัว lead speed ตัวอื่นโลโบลมจะดู popular นะเพราะว่ามันลดเกรดได้แล้วก็ทำ stun ได้อย่างถ้าเล่นกับตัว damage ตัวอื่นอาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าตัว damage ตัวอื่นต้องการตัว buff ดาบแล้วโลโบลมมันจะไม่มีสล็อตใส่พอแต่จะเป็นข้อยกเว้นกับตัวเนี้ยเพราะว่ามันทำ buff ดาบได้นั่นเองนะครับแล้วก็ตัวก่อแตกแน่นอนนะฮะแต่ถ้าไม่มีก็แน่นอนสลัดน้ำได้แฟนทอมน้ำได้ตัวก่อแตกหมู่ที่คุณมีก็ใช้ได้เลยเนี่ยแอสมืดมันค่อนข้างจัดทีมง่ายนะครับแต่ก็จะอยู่ในรูปแบบทีมโถมเนาะไม่ค่อยแนะนำให้ไปกับทีมถึกเท่าไหร่ด้วยความที่ skill มันสามารถรีบเก็บรีบจบได้เราก็ควรจะโถมเข้าไปเนาะดีกว่าจะไปใส่กับทีมถึกโอเคนี่ก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าจะสนุกสนาน enjoy กันนะครับ เก็บดิ